ชายาเรือนร้าง บทที่ห้าสิบเอ็ด จ้าวเยี่ยนแสยะยิ้มราวปีศาจร้าย เอ่ยถากถาง ในมือกำชับหน้าไม้ที่ฉวยคว้ามาจากพวกสุนัขป่า พร้อมเล็งยิงตลอดเวลา เป็นเรื่องจริงที่เขาเคยผ่านการตัดสินใจผิดพลาดมามากมาย เคยผ่านความเป็นความตาย เคยผ่านการพลัดพรากจากภรรยาและบุตรชายมาหลายครั้งหลายครา ผ่านความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกินลึกถึงกระดูก จนรู้ซึ้งแล้วว่าภรรยาและบุตรคือสิ่งที่มีค่าและสำคัญที่สุดในชีวิต แต่ว่าแผ่นดินและราษฎรก็สำคัญเช่นกัน เขาจะไม่ให้สารเลวคนใดมาย่ำยีเด็ดขาด หลังจากที่กระจายกำลังตามหาตัวหลี่เฟิ่งเฟยและอาซุ่นเท่าไหร่ก็ไม่พบ จ้าวเยี่ยนไม่อาจปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมากกว่านี้ได้อีกแล้ว จึงตัดสินใจจะทำตามข้อเรียกร้องของจ้าวอิน ด้วยเพราะมั่นใจว่าพวกสุนัขป่าต้องเป็นคนมารับราชโองการไปส่งต่อแน่ เขาจึงเขียนข้อความอันเจ็บแสบนั้นลงไปในราชโองการแทน แล้วให้เจ้าเมืองเจียงจูไปนำตัวนักโทษรอประหารมาพบ เพื่อยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนให้คนผู้นั้นสวมหน้ากากหนังมนุษย์แล้วปลอมตัวเป็นเขา นำราชโองการไปไว้บนหอโคมแทน โดยรับปากว่าจะมอบเงินทองและที่นาให้ครอบครัวของนักโทษประหารเป็นการตอบแทน เพราะแน่ใจว่าคนชั่วช้าอย่างจ้าวอินต้องเล่นแผนสกรปรกแน่ เพียงแต่ไม่คิดว่าจ้าวอินจะอำมหิตถึงขั้นวางระเบิดหอโคมสังหารคนจำนวนมาก แผนการสับเปลี่ยนตัวนี้มีไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ แม้แต่ฉีกงกงก็ไม่รู้เรื่องด้วยได้เห็นหอโคมระเบิดเป็นจุณต่อหน้า ป่านนี้คงตกใจจนเป็นลมไปแล้วกระมัง ส่วนตัวเขา หยางเจี้ยน และกู้หลาง นำกำลังแอบซุ่มดักรออยู่บริเวณตรอกฝั่งตรงข้ามหอโคม เมื่อเห็นนักฆ่าทูเจียโรยตัวหลบหนีออกมา ก็รีบสะกดรอยตามจนถึงเรือลำนี้ แล้วสั่งการแบ่งทหารกลับไปช่วยเจ้าเมืองเจียงจู คลี่คลายสถานการณ์ผู้บาดเจ็บจากหอโคมระเบิด เจ้าเยี่ยนถือหน้าไม้ค่อยๆเดินย่างเท้าเข้ามาด้านใน กู้หลางหยางเจี้ยนนำกำลังทหารหลวงและหน่วยองครักษ์เสื้อแพรบุกเข้ามา เจ้าอินใบหน้าซีดไร้สีเลือด คนอย่างเขาไม่มีวันยอมจำนนต่อโชคชะตา ครั้งที่แล้วเขาถึงขั้นลงมือฆ่าพรานป่าผู้มีพระคุณคนหนึ่งที่บังเอิญผ่านมาพบเขากำลังบาดเจ็บหนีตายซมซาน พอช่วยเขาจนอาการบาดเจ็บทุเลาลงแล้ว เจ้าอินจึงฆ่าพรานป่าทิ้งเสีย ด้วยกลัวว่าพรานป่าผู้นั้นจะนำเรื่องของเขาไปแพร่งพราย อีกทั้งยังต้องการนำศพของพรานป่ามาปลอมแปลงบาดแผลให้เหมือนกับตนเอง เพื่อตบตาเจ้าเยี่ยนให้หลงคิดว่าเขานอนตายอยู่ในถ้ำใต้เชิงเขานั่น ดังนั้นวันนี้เขาก็จะไม่ยอมตายง่ายๆเช่นกัน เจ้าอินเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว พุ่งตัวไปกระชากร่างอาซุ่นมาเป็นตัวประกัน แต่อาซุ่นน้อยเคยฝึกวิชายุทธขั้นพื้นฐานมาไม่น้อย อีกทั้งวิชาตัวเบายังล้ำเลิศ จึงปัดป้องพลิกกายหลบหนี ทั้งคู่เคลื่อนไหวว่องไว ทำให้เจ้าเยี่ยนไม่กล้ายิงหน้าไม้ ด้วยกลัวว่าจะถูกบุตรชาย เมื่อบุตรชายถูกกระชากตัวออกไปจากอก หลี่เฟิ่งเฟยตกใจสุดขีด นางไม่คิดสิ่งใดแล้ว วิ่งถลาเข้าไป หมายแย่งตัวอาซุ่นกลับมา เจ้าอินเป็นสุนัขจนตรอก ที่กำลังโมโหเกรี้ยวกราด รวบรวมพลังปราณที่ฝ่ามือ แล้วซัดกระแทกด้วยแรงมหาศาล ร่างอรชรของหลี่เฟิ่งเฟยลอยละลิ้ว ไปกระแทกกับผนังเรือ ก่อนจะร่วงลงมากองที่พื้น หน้าผากแตกโลหิตแดงฉาน อาบทั่วใบหน้า
อาเฟย ท่านแม่
ทั้งพ่อทั้งลูกร้องตะโกนสุดเสียง อาซุ่นน้อยตกใจ หยุดการต่อสู้ รีบวิ่งเข้าไปหามารดา และในจังหวะนั้นเอง ที่เจ้าอินกระชากหลังคออาซุ่น จับมาเป็นตัวประกันได้สำเร็จ
อาซุน
เจ้าเยี่ยนร้องตะโกนอีกครั้ง ภรรยาถูกทำร้าย บุตรชายถูกจับเป็นตัวประกันต่อหน้า ตอนนี้ทั้งร่างสั่นสะท้าน อัดแน่นไปด้วยโทสะ และความตระหนกตกใจ สติสัมปชัญญะจวนเจียนจะระเบิด
ถอยไป สั่งให้ทหารทุกคนถอยออกไปให้หมด ไม่อย่างนั้น นอกจากวันนี้พี่ชายข้าจะสูญเสียภรรยาไปแล้ว อาจจะต้องสูญเสียบุตรชายผู้เป็นองค์รัชทายาทไปอีกก็เป็นได้
เจ้าอินชักดาบสั้นออกมา จรดปลายอันแหลมคมอยู่ที่ลำคอของอาซุ่นน้อย พร้อมข่มขู่ อันที่จริงเขาอาลัยอาวรณ์คนงามอยู่บ้าง ไม่คิดจะซัดฝ่ามือทำร้ายหลี่เฟิ่งเฟยสักนิด แต่นางดันมายื้อแย่งตัวประกันกับเขาเอง เช่นนั้นก็ช่วยไม่ได้ กลับรู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เห็นแววตาเจ็บปวดจากพี่ชาย เจ้าอินใช้มือหนึ่งหิ้วหลังคออาซุ่นขึ้น จนเด็กน้อยลอยอยู่กลางอากาศ อีกมือหนึ่งถือดาบสั้นจี้อยู่ที่คอ พาเดินขึ้นไปด้านบนของตัวเรือ แล้วจึงพบว่าด้านบนมีทหารตรึงกำลังอยู่เต็มลำเรือ สองตาเจ้าเล่ห์ประดุจจิ้งจอกของเจ้าอิน กวาดตาสังเกตหาทางรอด ยามนี้เรือยังคงแล่นไปในทิศทางมุ่งหน้าออกจากเมืองเจียงจู ทว่ายังคงแล่นเลียบอยู่ไม่ไกลจากริมฝั่งแม่น้ำ ลมหนาวเย็นยามราตรีพัดรุนแรงเป็นระลอก เจ้าเยี่ยนและหยางเจี้ยนรีบวิ่งตามขึ้นมา ส่วนกู้หลางนั้น เจ้าเยี่ยนสั่งให้รีบเข้าไปดูอาการฮองเฮา
ปล่อยข้า ปล่อยข้านะ
อาซุ่นพยายามต่อสู้ดิ้นรน เตะขากลางอากาศ แต่เมื่อถูกกดคมดาบ บาดเข้าที่ลำคอจนเลือดไหลซึม เด็กชายเจ็บจนต้องหยุดดิ้น สะอื้นมองบิดาอย่างน่าสงสาร คนเป็นบิดาหัวใจเจ็บแป๊บ
เจ้าอิน เจ้าปล่อยตัวอาซุนก่อน เจ้าต้องการสิ่งใด เราล้วนตกลงกันใหม่ได้
เจ้าเยี่ยนพยายามหว่านล้อม แต่เจ้าอินไม่สนใจฟัง อาศัยจังหวะนี้เหวี่ยงตัวอาซุ่นไปยังกลางแม่น้ำอย่างแรง ส่วนตนเองใช้วิชาตัวเบากระโดดออกจากเรือ หมายทะยานหนีไปอีกฝั่งที่อยู่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำ แค่เพียงเจ้าเยี่ยนเห็นว่าบุตรชายไม่อยู่ในตำแหน่งตัวประกันแล้ว จึงไม่รั้งรอให้เสียเวลา ยิงหน้าไม้ออกไปเร็วรัว ลูกศรพุ่งดีดตัวแทงทะลุร่างเจ้าอินห้าจุดได้ทัน ก่อนที่จะทะยานกายหลบหนีจนร่วงตกลงมากระอักเลือดอยู่ที่พื้น หยางเจี้ยนรอเวลาอยู่แล้ว รีบเข้าไปจับกุม เจ้าเยี่ยนเห็นร่างเล็กๆของบุตรชายไหลไปตามกระแสน้ำในทิศทางตรงกันข้ามกับที่หัวเรือมุ่งไป ก็ให้หัวใจดิ่งวูบ รีบโยนหน้าไม้ทิ้ง กระโดดน้ำตามไปช่วยบุตรชายทันที อาซุ่นถูกจับโยนลงแม่น้ำ ทั้งตกใจและหวาดกลัว น้ำทะลักเข้าปากเข้าจมูก จนแทบจะหายใจไม่ออก พยายามตะเกียกตะกาย ทะลึ่งตัวขึ้นเหนือผิวน้ำ จริงอยู่ที่เด็กชายชอบตกปลา จึงว่ายน้ำเป็น แต่ยามนี้จมอยู่ในแม่น้ำสายใหญ่ ที่ทั้งลึกมืดมิด และเชี่ยวกราก จึงหวาดกลัวสุดขีด จนร้องไห้ออกมา ร่างของเขาถูกน้ำพัดพาลอยห่างไกลออกไปจากเรือมากขึ้นทุกที ขณะที่เด็กน้อยดิ้นรนอยู่ในน้ำจนเหนื่อยอ่อน ใกล้หมดแรงแล้ว อาซุ่นเป็นห่วงมารดา ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านแม่จะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็นึกถึงบิดาอย่างสิ้นหวัง ไม่รู้ว่าบิดาจะมาช่วยเขาหรือไม่ เขาทำตัวไม่น่ารัก พูดจาไม่เพราะ ชอบแง่งอนกับบิดามาตลอด บิดาต้องไม่รัก และไม่มาช่วยเขาแน่ แต่ความจริงแล้วเขารักบิดามาก เจ้าต้าหุยรู้ดี เขาแอบบอกเจ้าต้าหุยอยู่บ่อยๆ บิดาของเขาทั้งหล่อเหลาและเก่งกาจ เขาชอบให้บิดากอดและหอมแก้ม หยิกแก้มก็ชอบ แม้จะเจ็บไปสักหน่อย แต่ที่แสดงออกไปแบบนั้นก็แค่ยังน้อยใจบิดาอยู่เท่านั้นเอง อาซุ่นน้อยตะเกียกตะกายอย่างอ่อนแรง ร่างเล็กที่ลอยอยู่เหนือน้ำถูกซัดพาล่องลอยไปอย่างรวดเร็ว กระทั่งเด็กชายได้ยินเสียงคลืนครั่นดังมาจากเบื้องหน้าที่เขากำลังลอยเข้าไปใกล้ทุกทีทุกที เมื่อเงยหน้าฝ่าม่านน้ำตาแหงนขึ้นไปมอง ทันทีที่เห็นภาพอาซุ่นน้อยยิ่งแตกตื่นตกใจจนควบคุมสติไม่อยู่
ชช่วยด้วย เสด็จพ่อช่วยอาซุนด้วย
อาซุ่นน้อยตะโกนได้แค่นั้น ร่างก็จมน้ำลงไปอีกครา แล้วก็ถูกมวลน้ำหอบพัดพาไปเร็วขึ้นกว่าเดิม เจ้าเยี่ยนหัวใจบีบรัดหดเกร็งไปหมด เร่งว่ายน้ำตามร่างของบุตรชายมาด้วยความเร็วสูงสุด เท่าที่เขาจะทำได้ เบื้องหลังเขามีทหารอีกหลายสิบนายว่ายน้ำตามลงมาช่วย แต่ด้วยความที่อาซุ่นตัวเล็ก จึงถูกน้ำพัดไปอย่างรวดเร็ว เขาเห็นร่างของบุตรชายลอยคออยู่เบื้องหน้าไกลๆแล้ว จึงพยายามส่งเสียงตะโกนเรียก เพื่อให้บุตรชายรู้ว่าเขากำลังไปช่วย จะได้ไม่หวาดกลัว แต่ดูเหมือนว่าระยะห่างไกลเกินไป อาซุ่นจึงไม่ได้ยิน เสียงคลืนคลั่นที่อาซุ่นได้ยินนั้น เจ้าเยี่ยนก็ได้ยินเช่นกัน เมื่อเงยหน้าขึ้นมองแล้ว ถึงกับใจหายวาบ เบื้องหน้าที่กระแสน้ำกำลังพัดเข้าไปหานั้น คือวงล้อกังหันน้ำขนาดมหึมาแปดวงที่ถูกติดตั้งเต็มความกว้างของแม่น้ำ จักรพรรดิหนุ่มประมวลผลทันที กังหันน้ำทั้งแปดอันนี้ เขาเป็นคนสั่งให้ติดตั้งไว้ที่นี่ด้วยตนเอง เพื่อเป็นการผันน้ำจากแม่น้ำไหวสุยออกไปยังแม่น้ำหวงเหอด้วย ยิ่งคิดใบหน้าประดุจภูตพรายยิ่งซีดเผือด และเร่งว่ายน้ำให้เร็วสุดแรง หากเขาไปช่วยบุตรชายไม่ทัน ร่างของอาซุ่นจะถูกบดละเอียดอยู่ในวงล้อมหึมานั่น
อาซุน อย่ากลัว พ่อกำลังไปช่วยเจ้าแล้ว
ว่ายน้ำไป ปากก็ตะโกนเรียกบุตรชายเสียงสั่นเครือ ภาพเลวร้ายเบื้องหน้า ผสานกับความกดดันจากเวลาที่บีบคั้นขึ้นทุกขณะ ทำให้เจ้าเยี่ยนเกือบคลุ้มคลั่ง ภรรยาก็ยังไม่รู้ชะตากรรม เพราะฉะนั้นเขาจะสูญเสียบุตรชายไปไม่ได้ น้ำในแม่น้ำไหวสุย กระแสรุนแรง ผลักดันวงล้อขนาดมหึมาทั้งแปด หมุนวนต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว เสียงดังหึ่งหึ่ง ราวกับเสียงปีศาจร้าย ดังใกล้เข้ามาแล้ว อาซุ่นพยายามว่ายน้ำหนีให้ห่างออกไป ทว่าทำได้ยากเย็นเหลือเกิน ด้วยเพราะยิ่งถูกซัดเข้าไปใกล้มากเท่าใด ก็ยิ่งถูกกระแสน้ำดูดเข้าไปใกล้ รวดเร็วและรุนแรงยิ่งขึ้นเท่านั้น เด็กน้อยเงยหน้า มองกังหันยักษ์จนคอตั้ง เขากำลังจะถูกดูดเข้าไปในวงล้อมมรณะนั่นแล้ว
ไม่ ไม่ ช่วยด้วย เสด็จพ่อ ช่วยอาซุนด้วย
เด็กชายร้องตะเกียกตะกายอย่างสิ้นหวัง แต่แล้วหูก็ได้ยินเสียงอันคุ้นเคย ตะโกนดังมาจากที่ไกลๆ
อาซุน ไม่ต้องตกใจ พ่อมาช่วยแล้ว แข็งใจว่ายทวนน้ำเข้าไว้ เสด็จพ่อ อาซุนอยู่นี่ เสด็จพ่อช่วยอาซุนด้วย
พออาซุนเห็นหน้าบิดา ด้วยความที่ยังเป็นเด็กชายอายุเจ็ดขวบ จึงกั้นสะอื้นต่อไปไม่ไหว เบะปากร้องไห้อย่างเสียขวัญออกมา แต่ก็พยายามว่ายทวนน้ำตามที่บิดาสั่ง
พ่อมาช่วยเจ้าแล้ว ไม่ต้องกลัว เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
อาซุ่นน้อยตื่นตระหนกสุดขีด เมื่อปลายขาของเขากำลังจะถูกดูดเข้าไปในวงล้อยักษ์
ไม่ ไม่ เสด็จพ่อ
เจ้าเยี่ยนได้ยินเสียงบุตรชายตะโกนร้อง จึงว่ายน้ำกระโจนตัวพุ่งไปเบื้องหน้าสุดแรง มือหนึ่งกระชากเหวี่ยงร่างบุตรชายออกมา อีกมือหนึ่งพยายามรวบรวมพลังปราณเข้าไปขัดห้ามวงล้อ แต่นอกจากจะไม่สำเร็จแล้ว กลับได้ยินเสียงกระดูกแขนหักลั่นดังเป๊าะ
เสด็จพ่อ
อาซุ่นร้องดังลั่น เอามือตะกุยน้ำจะว่ายเข้าไปหาบิดา แต่ถูกคนเป็นบิดาผลักห่างออกไป ด้วยกลัวว่าบุตรชายจะได้รับอันตรายอีก ทหารหลายสิบคนที่ว่ายน้ำตามมาโยนบ่วงเชือกมาช่วยแล้ว
พ่อไม่เป็นไร เจ้าจับเชือกไว้
อาซุ่นพยักหน้าหงึกหงึกรีบตะกุยน้ำ เอื้อมมือไปคว้าจับเชือก ส่วนเจ้าเยี่ยนก็คว้าจับเชือกได้แล้วเช่นกัน ทหารเห็นเช่นนั้น จึงรีบช่วยกันสาวลากเชือก เพื่อพาฝ่าบาทและองค์ชายออกห่างจากรัศมีกังหันน้ำยักษ์ เพียงครู่เดียว หยางเจี้ยนที่จัดการกับอ๋องเจ็ดได้แล้วนำเรือแล่นย้อนมารับ อาซุ่นถูกทหารอุ้มขึ้นเรือไปก่อน เจ้าเยี่ยนกระโดดขึ้นเรือตาม ทันทีที่อาซุ่นน้อยเห็นบิดาขึ้นเรือมาอย่างปลอดภัย ร่างเล็กๆวิ่งร้องไห้โฮ โผเข้าไปกอดบิดาอย่างเสียขวัญ
เสด็จพ่อ อาซุนคิดว่าเสด็จพ่อจะไม่มาช่วยอาซุนแล้ว
เจ้าเยี่ยนเหนื่อยจนหายใจหอบ ไม่สนใจอาการกระดูกแขนหักของตนเอง รีบรับร่างน้อยมากอดแนบอก กดจูบหนักแน่นลงที่กลางหน้าผากบุตรชาย มือข้างที่ไม่เจ็บ ลูบหลังปลอบโยน ตอนแรกเขายังเป็นห่วงกังวลว่าอาซุ่นจะได้รับบาดเจ็บ แต่เห็นว่าร้องไห้เสียงดังขนาดนี้ แสดงว่ายังปลอดภัยดี คนเป็นบิดาจึงคลายกังวล
เจ้าคิดมากไปแล้ว พ่อจะไม่มาช่วยเจ้าได้อย่างไร ก็อาซุนทำตัวไม่น่ารัก พูดจาไม่เพราะ ชอบแง่งอนกับเสด็จพ่อตลอด อาซุนก็แค่ยังน้อยใจอยู่ แต่ความจริง อาซุนรักเสด็จพ่อมาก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 ๆเลย
เด็กชายเสียขวัญ ร้องไห้ระบายความในใจออกมาจนหมด ทำให้คนเป็นบิดาคลี่ยิ้มออกมาได้ทั้งน้ำตา กำแพงความไม่เข้าใจที่ขวางกั้นบิดาและบุตรชายถูกทำลายลงแล้ว หยางเจี้ยนกับทหารที่อยู่ตรงนั้นได้ยินสองพ่อลูกที่ขึ้นชื่อว่าปากร้ายและปากแข็งที่สุด สารภาพรักบอกความในใจต่อกัน ทำให้แต่ละคนซาบซึ้งใจจนขอบตาร้อนผ่าว
พ่อรู้ พ่อรู้ ไม่ว่าเจ้าจะดื้อจะซนอย่างไร เจ้าก็เป็นลูกของพ่อ พ่อเองก็รักเจ้ามากเช่นกัน พ่อรักเจ้าและท่านแม่ของเจ้า ยิ่งกว่ารักชีวิตของตนเองอีก รู้หรือไม่ ไปเถอะ พวกเรารีบเข้าไปดูอาการท่านแม่ของเจ้ากันข้างในเถิด
อาซุ่นรีบเช็ดน้ำตา ไม่อยากให้มารดาเห็นว่าเขาร้องไห้ รีบเดินตามบิดาเข้าไปในเรือ แต่แล้วก็นึกขึ้นได้
เสด็จพ่อแขนหัก เจ็บมากหรือไม่ เล็กน้อยเท่านั้น พ่อยังทนไหว เอาไว้ให้เรือถึงฝั่งเมื่อไหร่ ค่อยให้หมอหลวงโจมาดู แล้วเจ้าเล่า ถูกคมดาบจ่อคอ เจ็บมากหรือไม่
เล็กน้อยเท่านั้น อาซุ่นยังทนไหว เอาไว้ให้เรือถึงฝั่งเมื่อไหร่ ค่อยให้หมอหลวงโจมาตรวจดู เจ้าเยี่ยนหรี่ตามองบุตรชายยิ้มยิ้ม เจ้าเด็กขี้เหร่นี่ หน้าตาเหมือนเขายังไม่พอ ยังจะพูดจาเลียนแบบเขาอีก ทว่าเมื่อเข้าไปถึงด้านใน หลังได้รับรายงานเคร่งเครียดจากกู้หลาง รอยยิ้มของสองพ่อลูกอันตรธานหายไปจากใบหน้าทันที
ไม่ว่าจะทำอย่างไร ฮองเฮาก็ยังไม่ฟื้นเลยพะยะค่ะ เร่งเรือเข้าฝั่งให้เร็วขึ้นอีก
เมื่อเรือจอดเทียบท่า เจ้าเยี่ยนในอาภรณ์เปียกปอน ใช้แขนข้างขวาที่ยังใช้การได้ อุ้มร่างภรรยาที่หมดสติไม่ยอมฟื้น ก้าวขึ้นฝั่ง แล้วเดินตรงดิ่งไปยังโรงเตี๊ยมที่ใช้เป็นสถานที่บัญชาการชั่วคราวด้วยความรวดเร็ว ส่วนองค์ชายน้อยนั้น กู้หลางถอดเสื้อคลุมของตนเองออกมาห่มคลุมให้ แล้วอุ้มก้าวตามฝ่าบาทไป ยามนี้ใกล้สว่าง ทหารเมืองเจียงจูและเหล่ามือปราบเข้าควบคุมสถานการณ์ระเบิดไว้ได้เรียบร้อยแล้ว ทยอยลำเลียงศพออกนอกพื้นที่เพื่อนำไปทำพิธีต่อไป ส่วนผู้ที่บาดเจ็บ ท่านเจ้าเมืองเกณฑ์หมอทุกคนในเมืองเจียงจูให้เร่งทำการรักษา สำหรับผู้ที่รอดปลอดภัยทยอยเดินทางกลับบ้านเรือน ด้านพวกสุนัขป่าทูเจียเกินกว่าครึ่งถูกสังหาร ส่วนพวกที่ถูกจับกุมได้ก็กลืนยาพิษฆ่าตัวตาย มีเพียงหนึ่งส่วนที่ข้ามกำแพงเมืองหนีออกไปได้ ทหารเมืองเจียงจูออกตามไล่ล่าแล้ว เมื่อมาถึงโรงเตี๊ยม เจ้าเยี่ยนเลือกห้องที่ดีที่สุด แล้วพาร่างภรรยาไปวางบนเตียง หมอหลวงโจวถูกตามตัวมาอย่างเร่งด่วน และหมอที่มีชื่อเสียงของเมืองเจียงจูก็ถูกตามมาที่นี่อีกสี่ท่าน
ไม่ว่าอย่างไร ฮองเฮาจะต้องหาย จะต้องฟื้นขึ้นมา เข้าใจหรือไม่
เจ้าเยี่ยนตวาดสั่ง หมอหลวงโจวกดดันจนมือไม้สั่น เหงื่อแตกเต็มหน้าผาก
กระหม่อมจะรักษาฮองเฮาอย่างเต็มที่ แต่เออ ขอให้ฝ่าบาทและทุกคนออกไปรอด้านนอกสักครู่พะยะค่ะ
เจ้าเยี่ยนอยากเฝ้าดูอาการภรรยาอย่างใกล้ชิด เมื่อถูกไล่ออกมาอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ จึงสะบัดแขนเสื้อเดินไม่สบอารมณ์ออกมา ด้านในเหลือเพียงเสี่ยวชิงและป้าจางคอยเป็นลูกมือช่วย พวกนางทั้งสองรวมไปถึงหมอหลวงโจวและฉีกงกง เพิ่งมารู้ความจริงจากท่านเจ้าเมืองเจียงจู ว่าคนที่นำราชโองการขึ้นไปวางไว้บนหอโคมมิใช่ฝ่าบาท หลังจากฝ่าบาทและทหารสะกดรอยตามหัวหน้านักฆ่าทูเจียไปเรียบร้อยแล้ว ทุกคนถึงได้โล่งใจ หน้าห้อง ฉีกงกงพาองค์ชายน้อยไปทำแผลที่ถูกคมดาบสั้นบาดลำคอ เมื่อตอนถูกอ๋องเจ็ดจับไปเป็นตัวประกัน เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงพาไปเปลี่ยนอาภรณ์และหาน้ำแกงอุ่นๆมาให้ดื่ม แล้วพามารออยู่ที่นี่พร้อมกับทุกคน ในตอนนี้เจ้าเยี่ยนยอมให้หมอเลื่องชื่อของเมืองเจียงจูท่านหนึ่งรักษาอาการแขนหักในเบื้องต้น ตามคำรบเร้าของท่านเจ้าเมือง แขนข้างซ้ายจึงถูกดามเอาไว้ ฉีกงกงนำอาภรณ์ของฝ่าบาทมาให้ทรงผลัดเปลี่ยนด้วย ทว่าฝ่าบาทสีหน้าเครียดขึงจัด เอาแต่เดินไปเดินมาไม่มีใครเข้าหน้าติด ฉีกงกงจึงจำต้องล่าถอยออกมา
ฝ่าบาทจะให้ทำอย่างไรกับอ๋องเจ็ดพะยะค่ะ ตอนนี้ถูกลูกศรหน้าไม้ยิงบาดเจ็บแต่ยังไม่ตาย
หยางเจี้ยนทำใจกล้าเข้ามาถาม
อย่าพึ่งให้มันตาย จับมันขังคุกใต้ดินที่จวนท่านเจ้าเมืองก่อน แล้วให้ทหารสองพันนายเฝ้าคุ้มกันอย่างแน่นหนา ข้าจะรอดูอาการของอาเฟยก่อน แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีว่าจะถลกหนังมันในรูปแบบใด แล้วพวกสุนัขป่าที่หนีไปได้ ตามไล่ล่ามัน แล้วสังหารให้หมด อย่าให้พวกมันเพ่นพ่านในแคว้นเจ้าได้ ส่วนขานซั่วถูเอ๋อ กับพวกทูเจียที่นอกด่าน หากพวกมันยังไม่กำเริบมากกว่านี้ ก็คงต้องปล่อยไปก่อน การนำทหารของเราออกไปรบกับพวกทุ่งหญ้าที่นอกด่าน ก็มีแต่จะเสียเปรียบ แล้วที่สำคัญ ข้าไม่ต้องการทำสงครามโดยไม่จำเป็น หากทำเช่นนั้น ทั้งราษฎร ทหาร และแผ่นดิน จะต้องบอบช้ำไม่มีที่สิ้นสุด พะยะค่ะ
หยางเจี้ยนน้อมรับบัญชาด้วยความภาคภูมิใจ เขาตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกติดตามรับใช้ฝ่าบาทมาตั้งแต่แรก ฝ่าบาททรงทำหน้าที่ทุกอย่างได้ดีเยี่ยม เป็นทั้งจักรพรรดิที่ดี เป็นสามีที่ดี และเป็นบิดาที่ดีจริงๆ
เสด็จพ่อ ท่านแม่จะปลอดภัยดีหรือไม่ ข้าเป็นห่วงท่านแม่
อาซุ่นเดินเข้ามาหาบิดา เด็กชายรู้ว่ามารดาไม่ชอบเห็นเขาร้องไห้ จึงพยายามกั้นสะอื้นไม่ร้องไห้อย่างเต็มที่ เมื่อบุตรชายเดินเข้ามาหา เจ้าเยี่ยนผ่อนคลายลง ย่อตัวลงไปนั่งในระดับเดียวกัน คลี่ยิ้มอบอุ่นปลอบโยน
ท่านแม่ของเจ้าต้องปลอดภัย พ่อจะทำทุกอย่างให้เราได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิม อาซุ่นเชื่อเสด็จพ่อ ท่านแม่จะต้องปลอดภัย
อาซุ่นน้อยถมตัวเข้าไปกอดบิดา เจ้าเยี่ยนก็รับร่างบุตรชายมากอดเอาไว้แน่น สองพ่อลูกไม่ได้พูดคุยกันอีก หากแต่อ้อมกอดที่ถ่ายทอดกำลังใจให้แก่กัน สามารถอธิบายทุกอย่างได้ดีที่สุด กระทั่งล่วงข้ามผ่านไปถึงตอนเย็นของอีกวัน ทั้งหมอหลวงโจว ตลอดจนหมอที่มีชื่อเสียงทั้งหมดในเมืองเจียงจู เดินสลับผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาถวายการรักษาฮองเฮาตั้งแต่เมื่อคืนก่อน แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ฮองเฮาก็ไม่ยอมฟื้นขึ้นมาเสียที
อาการฮองเฮาเป็นอย่างไรบ้าง
เจ้าเยี่ยนโพ่งถามขึ้นทันทีที่เห็นหมอหลวงโจวเดินนำหน้าท่านหมอทุกคนออกมา สีหน้าหมอแต่ละคนดูย่ำแย่ยิ่ง หัวใจของเจ้าเยี่ยนดิ่งวูบไปอยู่ที่ปลายเท้า
ทูลฝ่าบาท จากการตรวจพระอาการฮองเฮาได้รับการกระแทกอย่างรุนแรงทำให้โลหิตคั่งที่อวัยวะภายใน แต่กระหม่อมและหมอทุกท่านได้ทำการฝังเข็มและถวายโอสถสลายโลหิตที่คั่งออกไปได้แล้ว นอกนั้นก็พบรอยบาดแผลที่พระเศียรซึ่งได้ทำการรักษาเรียบร้อย ส่วนอาการอย่างอื่นก็ไม่พบอีก แต่ไม่รู้ด้วยสาเหตุใดฮองเฮาจึงยังไม่ทรงฟื้นเสียที กระหม่อมจนด้วยเกล้าแล้วพะยะค่ะ กระหม่อมสมควรตาย แต่อยากทูลฝ่าบาทให้รีบพาฮองเฮากลับวังหลวงโดยเร็ว ที่สำนักแพทย์หลวงยังมีหมอที่ฝีมือดีอีกหลายท่าน หากได้กลับไประดมความคิดในการรักษา น่าจะยังพอมีหนทางรักษาฮองเฮาให้หายได้พะยะค่ะ
หมอหลวงโจวลงไปคุกเข่าโขกศีรษะรายงาน แม้เจ้าเยี่ยนจะโมโหหมอที่ไม่ได้ความพวกนี้มากเท่าใด ทว่าในยามนี้หาใช่เวลาบันดาลโทสะ ด้วยเขาเองก็คิดว่าควรต้องรีบกลับวังหลวงโดยด่วนเช่นกัน จึงรีบสั่งการ
กู้หลาง หยางเจี้ยน เตรียมตัวกลับวังหลวงเดี๋ยวนี้
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ